สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยสาขาโรบินสันละเอียดได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทในรถ ISUZU MU-X นะครับ ตัวนี้ลูกค้า มีเหลืออยู่ดอกเดียวนะครับ กลัวหายนะครับ ทำเพิ่มเป็นแบบพับเก็บดอกแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อก unlock นะครับ รีโมทใช้งานได้นะครับ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทดสอบระบบ Immobilizer นะครับ สังเกตดูที่วัดรอบนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นดอกเดิมของลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบรีโมทให้ดูนะครับ ล็อกนะครับ unlock นะครับ ระบบรีโมทใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทครับ สังเกตดูที่ไฟวัดรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มรีโมทนะครับ ระบบ Immobilizer ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ